ในโลกความเป็นจริงเองเนี่ยไม่รู้นะครับว่ามีหรือเปล่าที่พ่อเลี้ยงกับลูกสาวมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งแต่ที่แน่ๆเนี่ยในภาพยนตร์เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมและเรื่องราวความอัปยศหรือเหตุผลอันใดทำไมถึงเป็นเช่นนั้นถึงได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นเกิดขึ้นได้เตรียมตัวรับชมรับฟังกันได้ภายใน สาม สอง หนึ่ง มหาบทกวีภูมิใจเสนอมหากาพย์ My Man ให้เสียงโดยมหาบทกวีและจุดเริ่มต้นของเรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อสึนามิเนี่ยซัดโหมกระหน่ำเข้ามาในเมืองเมืองหนึ่งทำให้ผู้คนเนี่ยต่างต้องบาดเจ็บล้มตายจำนวนมหาศาลและเด็กสาวคนนี้ครับได้รอดพ้นภัยอันเลวร้ายมาอย่างงงๆนั่นเป็นเพราะว่านางเนี่ยได้คล้องพระหลวงปู่โดเรมอนนั่นเองแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเสียเหลือเกินที่พ่อกับแม่ของเธอเนี่ยไม่ได้รอดพ้นจากภัยในครั้งนี้จึงต้องมรณภาพไปหรืออีกความหมายหนึ่งเนี่ยก็คือตายนั่นเองชีวิตของเธอตอนนี้เนี่ยมีการสูญเสียอันยิ่งใหญ่เกิดขึ้นทำให้เธอในตอนนี้ต้องโซซัดโซเซเดินไปอย่างไร้จุดหมายปลายทางแต่ทว่าฟ้ายังมีตานางเนี่ยได้ไปบังเอิญพบเจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่เขาเนี่ยก็มาตามหาญาติเช่นกันพอเขารู้ว่าเด็กสาวคนนี้พ่อแม่ของเขาเนี่ยได้สูญเสียชีวิตไปแล้วเขาจึงตัดสินใจนำเด็กคนนี้ไปรับเลี้ยงในระหว่างนั้นเนี่ยก็มีตาลุงคนหนึ่งครับคุณผู้ชมซึ่งเขาเนี่ยก็เป็นญาติของผู้ชายคนนี้นั่นแหละได้มาให้คำอภิปรายว่านายแน่ใจเหรอว่าจะเอาเด็กคนนี้เนี่ยมารับเลี้ยงตัวของนายเองเนี่ยยังเอาไม่รอดเลยพ่อหนุ่มเนี่ยก็ได้ตอบกลับในใจบอกว่าเสือกเขาก็ไม่ได้สนคำพูดอะไรของตาลุงคนนี้นะฮะเขาก็ปรารถนาในใจอยู่แล้วว่าอยากจะมีครอบครัวใช่ไหมดอม
เราคือครอบครัว
ก็ได้รับเลี้ยงไปตามอัธยาศัยและพอวันเวลาเนี่ยได้ผ่านไปนานหลายสิบปีเด็กสาวคนนี้เนี่ยก็เติบใหญ่ขึ้นมานมโตขึ้นเป็นกองซึ่งเธอเนี่ยก็มีอายุได้สิบเจ็ดปีนะครับส่วนทางด้านพ่อเลี้ยงเนี่ยอายุสามสิบห้าก็ห่างกันสิบแปดปีนะครับซึ่งอาชีพของพี่แกเนี่ยก็เป็นเชฟมือฉมังอยู่ในเรือและเมนูที่ทำประจำเนี่ยก็คือมาม่าต้มด้วยความที่การต้มมาม่าของพี่แกเนี่ยมันยากเกินไปใช้เวลานานมากจนไม่สามารถกลับมาบ้านได้ทุกวันทำให้ลูกเลี้ยงเนี่ยต้องมายืนรออยู่ที่ท่าเรืออย่างใจจดใจจ่อนะว่าเมื่อไหร่เนี่ยพี่มากจะกลับมา คนละเรื่องเลยเวนแต่พอทั้งสองคนเนี่ยได้มาพบเจอกันนะฮะที่ไม่ได้เจอกันมาอย่างยาวนานจึงมีกฎอยู่ข้อหนึ่งนะฮะที่ลูกเลี้ยงเนี่ยเป็นคนขอร้องถ้าทั้งสองคนเนี่ยได้มาพบเจอกันแล้วต้องมีการแลกแลคโตบาซิลลัสกันทุกครั้งนั่นแสดงว่าเธอเนี่ยไม่ได้มองพ่อเลี้ยงเนี่ยเป็นพ่ออย่างแท้จริงเพราะเธอเนี่ยอิจฉาแฟนสาวของพ่อเลี้ยงตัวเองครับทั้งสองสาวคู่นี้เนี่ยก็มีโอกาสได้มาพบปะเจอกันในหลายๆโอกาสจึงทำให้ทั้งคู่เนี่ยมีความรู้สึกที่ชิงชังเกิดขึ้น ทางด้านแฟนสาวของพ่อเลี้ยงเนี่ยก็มีความรู้สึกหวาดระแวงเช่นกัน สงสัยในพ่อลูกบุญธรรมคู่นี้ เธอจึงแอบไปดูทั้งสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกัน และพฤติกรรมเหล่านั้นเนี่ยมันช่างแปลกประหลาดเหมือนไม่ใช่พ่อลูก แต่ว่านางเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรนะครับคุณผู้ชม ทั้งสองคนเนี่ยก็มีโอกาสนะฮะได้มาร่วมรักกันอยู่ที่ท่ามกลางไฟสลัวสลัวบรรยากาศดีๆ พอทั้งคู่เนี่ยได้ปฏิบัติกิจอันทรงเกียรติเสร็จเรียบร้อยแล้ว แฟนสาวเนี่ยก็เฝ้ารอนะฮะว่าเมื่อไหร่เนี่ยจะขอแต่งงานสักทีหนึ่งจนเธอเนี่ยได้ตัดสินใจค้นของเสื้อผ้าแฟนหนุ่มตัวเอง ปรากฏว่าเธอเนี่ยก็ได้เจอต่างหูนะครับคุณผู้ชม ประเด็นเนี่ยคือเขาไม่ได้ซื้อให้กับเธอนะฮะแต่ซื้อให้กับลูกบุญธรรมตัวเอง วันต่อมานางก็ได้ไปหาลูกบุญธรรมแฟนตัวเองหลังเลิกเรียน อยากจะปลดปล่อยคำถามความสงสัยระหว่างทั้งสองคนเนี่ยเป็นอะไรกัน แต่ก็ไม่กล้าถามนะฮะมันติดอยู่ตรงลูกกระเดือก แต่ปรากฏว่าลูกบุญธรรมเนี่ยก็ได้ปลดปล่อยความรู้สึกออกมาเป็นคำพูดมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสามารถให้พ่อเลี้ยงเนี่ยฆ่าตัวเองก็ได้ หรือตายแทนก็ได้ และยังบอกอีกว่าปกติแล้วเธอกับพ่อเลี้ยงเนี่ยก็แลกแลคโตบาซิลลัสกัน ความมั่นอกมั่นใจของเธอเนี่ยนะฮะก็ได้บอกกับแฟนพ่อเลี้ยงว่าจริงอยู่ที่เธอเนี่ยหน้าตาสะสวย แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ดอกไม้เนี่ยมันจะสวยสักแค่ไหน วันหนึ่งมันก็ต้องมีวันร่วง หรืออีกความหมายหนึ่งเนี่ยก็คือมึงแก่กว่ากู ฉะนั้นทางเราเนี่ยจึงมีของมานำเสนอเกี่ยวกับผิวหนังครับหากคุณผู้ชมมีปัญหาเรื่องราวเกี่ยวกับผิวหนังนะครับสบู่ของเราสามารถรักษาหายขาดได้ อีกทั้งยังบำรุงให้ผิวของเราเนี่ยดำกระจ่างใสเป็นเงางามขึ้นได้อีกจบด้วยในก้อนเดียว ปกติสบู่สครับเนี่ยก็ขายกันก้อนละร้อยกว่าบาท แต่ทางเราเนี่ยขายไม่ถึงร้อยฉะนั้นเนี่ยกำไรเราก็ไม่ได้อะไรมากครับ มันเป็นราคาที่ทุกคนเนี่ยสามารถซื้อได้ เรื่องคุณภาพเนี่ยรับรองว่าไม่เกินอาทิตย์ คุณผู้ชมสามารถเห็นผลได้เลยสำหรับใครที่สนใจผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยก็ไปหาดูเอาในเพจ Facebook นะครับสนใจเนี่ยก็ทักไป แล้วที่โคตรสำคัญเลยอย่าลืมบอกว่ามาจากช่องมหาบทกวี แล้วคุณก็จะได้รับส่วนลดไปอย่างงงๆ ด้วยความมั่นอกมั่นใจของลูกเลี้ยงก็ได้บอกกับแฟนสาวของพ่อเลี้ยงว่าเลิกกับพ่อเลี้ยงของฉันซะน่ะคำถามที่ค้างคาในใจของเธอนะฮะที่ยังไม่ได้ถามอะไรสักคำแต่ก็ได้รู้ความจริงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอจึงได้ตัดสินใจเลิกกับแฟนตัวเองอย่างแน่วแน่ วันต่อมาที่ทำงานของพ่อเลี้ยงเนี่ยติดต่อให้มาทำงานยาวถึงสิบวันด้วยกัน จึงทำให้ลูกเลี้ยงตัวเองเนี่ยงอนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดจนเธอเนี่ยได้ตัดสินใจทำเรื่องราวอันเลวร้ายก็คือการสแวกแก๊กกับพ่อเลี้ยงตัวเอง บางคนสงสัยว่าสแวกแก๊กคืออะไร ผมจึงไปหาความหมายมา มันเป็นการสอดใส่อวัยวะเพศของตัวเองเนี่ยเข้าไปในช่องคลอดเพื่อความสุขอารมณ์ทางเพศ โดยมักทำให้ ปิกาจูของเราเนี่ยต้องแข็งตัวเสียเท่านั้นถึงจะสอดใส่หรือแทงเข้าไปได้ นี่ก็เป็นความหมายหนึ่งของคำว่าสแวักแก๊กในระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยทำการฟิวชั่นกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ปรากฏว่ามีญาติของทางพระเอกเนี่ยได้เข้ามาเห็นด้วยความบังเอิญ ก็คือไอ้ตาลุงคนนั้นนั่นแหละ พี่แกรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ จึงเดินหนีไป และลูกเลี้ยงเนี่ยในระหว่างที่เธอทำการโยกใส่เกียร์ ห้าจี เธอตกใจมากๆนะฮะที่ตาลุงเนี่ยเห็น เธอก็หวาดกลัวว่าตาลุงเนี่ยจะไปเล่าให้ชาวบ้านชาวช่องเขาฟัง จนสุดท้ายเนี่ยทั้งสองคนก็ได้มีโอกาสได้มาพบเจอกันโดยบังเอิญนะฮะตาลุงเนี่ยก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยได้เจอญาติที่แท้จริงของเธอแล้วนะ พอเธอได้ยินเนี่ยถามว่าเธอต้องการไหมแน่นอนว่าเธอไม่ต้องการนะฮะก็เลยเดินหนีตาลุงเนี่ยก็รีบวิ่งตามไปพร้อมกับไปเตือนสติอะไรบางอย่าง บอกว่าพ่อเลี้ยงเธอเนี่ยไม่ใช่คนดีตาลุงนี่ก็ใส่ไฟใหญ่นะฮะเรื่องลบๆเนี่ยเล่าหมดถามว่าเธอแคร์ไหมบ่เพราะยังไงเธอเนี่ยก็ต้องการใช้ชีวิตกับพ่อเลี้ยงตัวเองเนี่ยตราบนานชั่วฟ้าดินสลาย แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เกิดขึ้นจริงครับ ดินไม่ได้สลายนะฮะแต่หิมะเนี่ยแตกเพราะเธอเนี่ยโมโหตาลุงจนขาดสติที่ตาลุงเนี่ยเข้ามาวุ่นวายอะไรมากมายนะฮะเธอจึงตัดสินใจกระทืบแผ่นหิมะจนหิมะเนี่ยแตกเป็นเสี่ยงๆทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงไปในบ่อน้ำแข็งตำรวจเนี่ยก็ได้มาค้นหาทั้งสองคนนะครับคุณผู้ชมก็ได้พบตัวกับเธอเป็นที่เรียบร้อยนะฮะตำรวจเนี่ยก็ได้บอกว่าพบศพเจอตาลุงคนนั้นตาลุงคนนั้นเนี่ยแกแข็งทื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตายเรียบร้อยนะฮะตำรวจเชื่อว่าต้องเป็นการฆาตกรรมอย่างแน่นอนแม่รู้ได้ไงวะ จากนั้นนะครับเธอเนี่ยก็ได้ไปพบเจอกับพ่อเลี้ยง และก็เล่าความจริงให้พ่อเลี้ยงฟังว่าเป็นสาเหตุเพราะเธอที่เป็นต้นเหตุในการตายของตาลุงคนนั้น เธอก็รู้สึกเปรมปรีโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างยิ่ง จากนั้นนะครับทั้งคู่เนี่ยก็ได้ย้ายเมืองไปอยู่เมืองโตเกียวนะฮะ พ่อเลี้ยงเนี่ยก็ได้เปลี่ยนอาชีพใหม่เป็นอาชีพในการขับรถแท็กซี่ แน่นอนว่ารายดงรายได้เนี่ยน้อยนิดมากครับคุณผู้ชม ต่อมาเนี่ยก็มีตำรวจในเมืองเก่านะฮะได้เข้ามาในบ้านของพ่อเลี้ยง และยังบอกว่าพบเจอหลักฐานการตายของตาลุงคนนั้นน่ะว่ามีหลักฐานบางอย่างของลูกสาวตัวเองเนี่ยทิ้งไว้ แสดงว่าตำรวจเนี่ยจะมาจับลูกเลี้ยงตัวเอง พี่แกจึงตัดสินใจฆ่าตำรวจทิ้งแม่งซะเลย โอ้โห ใจโคตรเด็ด พี่แกก็อธิบายให้ลูกเลี้ยงฟังนะครับว่าเขาเนี่ยไม่มีทางเลือกจำเป็นที่จะต้องฆ่า หลังจากวันที่พี่แกได้ฆ่าตำรวจไปนะฮะชีวิตของพี่แกเนี่ยก็เปลี่ยนไปนิสัยใจคอเนี่ยพี่แกก็เปลี่ยนไปเช่นกัน วันๆไม่ทำอะไรนะฮะนอกจากกินและก็นอนอยู่บนกองขยะ ลูกเลี้ยงเนี่ยจึงตัดสินใจเลิกเรียนและก็ไปหาทำงงทำงานเป็นช้างเท้าหน้าของครอบครัว ปรากฏว่าก็มีหนุ่มหล่อหน้าตาดีคนนึงเนี่ยได้เข้ามาจีบเธอ ทั้งสองคนเนี่ยก็มีโอกาสได้ไปเดทกันในร้านซุ้มยาดอง นางเอกเนี่ยก็ได้เมายาดองแช่งูเห่าพันปี เมาแป๋ครับพ่อหนุ่มนั่นก็เลยตัดสินใจนำเธอเนี่ยไปส่งที่บ้าน พ่อเลี้ยงเนี่ยก็ได้มาพิสูจน์กลิ่นไอ้พ่อหนุ่มนี่นะฮะว่าได้มีอะไรกับลูกสาวตัวเองหรือเปล่า การพิสูจน์กลิ่นของพี่แกเนี่ยนะฮะก็คือการอมนิ้วดูดเข้าดูดออก ส่วนพ่อหนุ่มเนี่ยทนไม่ไหวนะฮะก็ได้ผลักพ่อเลี้ยงเนี่ยจมกองขยะพี่แกไป เหตุการณ์อันเลวร้ายในวันนั้นเนี่ยลูกสาวตัวเองก็ได้หนีจากพ่อเลี้ยงไประยะเวลาไม่นานครับสามปีพอสามปีผ่านไปเนี่ยนะฮะพ่อลูกคู่นี้เนี่ยก็ได้มีโอกาสได้มาพบเจอกันลูกสาวตัวเองเนี่ยก็ได้แนะนำแฟนใหม่ให้รู้จักพ่อเลี้ยงนี่ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับแต่ว่าทางด้านลูกสาวเนี่ยก็ได้ทำการเขี่ยขาของพ่อเลี้ยงตัวเองและก็มองด้วยความหยาดเยิ้มและหนังก็ได้ตัดจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะฉะนั้นเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยก็สรุปใจความได้ว่าที่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการตายของคนนั้นคนนี้เหตุผลของความบรรลัยนั่นก็คือ
เงียนเงียนเงียน เงียนเงียน